สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายชุกขูทุกคน โอ้ยหาแดกดากคำมาไม่แต่คนบ่อาบน้ำคือหนาวตายมาแท้ สวัสดีลูกเตรียม
สวัสดีค่ะ
เป็นจังได้สำบายดีบ่
โอ้ยสบายดี
โอ้ยสวัสดีลูกปุย โอ้ยหล่อแห้งคัก สวัสดีเลนแก้ม
รอทุกวัน
สวัสดีค่ะ
รอทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์
ลูก โอ้เป็นหยังล่ะ
เขาเศร้ารออย่าง
โอ้ จังชาติก็เป็น
ปกติผู้มือน่ะเขารอผู้มือแต่ว่าวันอาทิตย์บ่รอเขาเศร้ารออย่าง
เฮ้ย โอ้ย หาเลาะกันบัดนี้คุณ พี่น้องป้องไป ทุกคู่ทุกคน โอ้ย ลูกข่อยแต่งหน้าแล้ว กดดันเด้อลูกเด้ออย่ากดดัน อย่ากดดัน อย่ากดดัน อันรถแทนอันคืนรถได้แล้วเด้อโอ้ปาดอีหยังนี่เขาเฮ็ดหยังกัน
เบิ่งนี่กล้องนี่ไทย
อีหยังนี่เฮ็ดหยังกัน
กล้องนี่ไทยตาตา
แม่บัด
กล้องข่อยมันน่าแลบ่ถ่ายดอก
อีหยังนี่
ปาด
อีหยังนี่
สัมผัสกระเทยบ่
โอ้ยเออกระเทย
<laughs>
ลาขึ้นแห้งแท้
สัมผัส
สัมภาษณ์กระเทยบอกเขาว่า
สัมผัส
รับได้ไหมล่ะ
ครับผมครับ
เออก็รับ
เอาพี่น้องลำล่าสักหน่อยผู้เฒ่าเพิ่นโสกันครับบัดนี้
โอ้มีบาทในผู้เฒ่าโทกัน
โอ้
นั่น
มาสูน
มาแล้วบัดนี้เว้ยครับผมครับ
เอาว่าไปไปไปชมกันต่อที่คลิปช่องกานต์ชัยนะครับผู้เฒ่าเพิ่นโสกันพี่น้องวันนี้โอ้สวัสดีพ่อผู้ใหญ่ครับ
เออเออ
โอ้
โอ้
เขาเปิดงานบ่ครับนี่
สวัสดีครับผม
ว่าละใช้มาเปิดงานบ่
เปิดงานแรงบ่ครับ
ครับผม
ปาด
อ๋อนึกว่าเปิดงานมื้อแรง
มาเปิดงานครับมื้อนี้ครับเพราะว่า
โอ้งานหยังเนาะ
งานรถแห่ครับ
ตัดผมมาแต่ร้านไดนอเฮ็ดให้ไรสวยงามหลาย
จะถ่วงให้ไรเลยครับ
ให้หลายหลายครับ
อุ้ยอย่าว่าแต่อ้ายเล่าข่อยคือกัน
นี่มึงแน่สิเต็มอยู่นี่
โอ้เจ้าบ่ต้องท่วงเจ้าน่ะ
อันนี้ อันนี้
โบ
สองอาทิตย์ยอมทีหนึ่ง
แซ่บบ่มุกหน่อย
สองอาทิตย์ยอม
แซ่บ
เออ
ทีหนึ่งอันนี้
แซ่บแฮงนัวบักคัก
ปาดทรงผม
โอเคครับอ้าย
มานับก่อน
เอ้า อยู่ทางในก็มีอีกนั่นน่ะแม
สวย ปลาย่ก็สวยตาต้าก็น่ารัก
บ้านนี่เอ้า ปาดพี่น้องครับ
เนี่ย
ปาด
เจ้ามาไทย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาคอยทาย
ไปถามเนี่ย เดี๋ยวไปถามเนี่ย
ก็ได้
เจ้ามาไทยยังไป
เอาคอยทายอันนอกปลายแหม
เจ้าไทยลงไปเจ้ามาซอมเจ้าหัวหลัดเลย
ก็บ่ได้
แกงกันแล้ว
คอยบ่ได้ซอง คอยบ่แม่นคนแนวนั้น
เจ้าอะไรแนวนี่ล่ะ
เอ้ยกระมดใส่คือรอแท้ว่ามื้อนี้
แต่ว่าข้อยก็ได้เกิดย้อนเจ้าอะล่ะ เจ้าไทยอันเจ้าข่อยมาใหม่ๆเจ้าข่อยทาลิปสติกมาฮอดพี่เจ้าเจ้าก็เอาข่อยเฮ็ดปก
เออ เออ
ข่อยทาแป๊ดแก้มแดงขึ้นฮอดตาเจ้าข่อยเฮ็ดปกข่อยขอบคุณหลายๆข่อยขอบคุณช่องเจ้าแม่น
คน คนหูจักย้อนนี่เนาะ คนหูจักย้อนนี่เนาะ
ขอบคุณหลายๆ แต่งหน้าบ่เป็นพี่น้องก็ได้ได้แล่นรุ่นนำกันพี่น้องก็ติดตามเบิ่งช่องกานต์ชัยขอบคุณหลายๆช่องแจ้ง
เออ จนฮอดซุมื้อนี่ล่ะฮักแพงกันคือเก่า
ช่องแจ้งเกิดช่องแจ้งเกิด
มีบ่น้ออยากแก้เสียดาวโห
เดาเดาเดา โอ้ เจ้าก็ร้องคือ
มีบ่น้อยาแก้เส้นดาว
เจ้าร้องคือหลาย
ยายปวงให้ร้องคือกว่านี่
คือไผ
คือไป มีบ่น้อยาแก้เส้นดาว
โอ้ย คือเว้าม่วนแท้ล่ะ อุ๊ย บ่แม่นข้อยสิหลง บ่แม่น
เอาอัน
บ่แม่นข้อยสิหลงมักครูลำซิ่งข้อยอีหลีแล้วบ่บัด
หน้าตาเราคือแตงโมเลย
ฮะ
คือแตงโม
โอ้ย อย่าว่าไปตกเรือตายคือเขาเด้อ
เอาลูกข่อยแหม
หาลูกเจ้าบ่ เอ้า
หล่าเอ้ยแม่มาหามึงเฮ็ดหยังอยู่
อย่ากดดัน
มึงกินข้าวกินน้ำไปล่ะ
ว่าท่านกินจ้า
โอ้ยเอาฟ้าวเด้อลูกเด้อโอ้ยหมานหมานเด้อล่ะหมานเงินหมานคำหาแดกดากเอาเอา
อุ้ยพ่ออ๋อ
สวยคือเก่าแล้วลูก
กดดัน
จักโมง
จักหน่อยล่ะค่ะคันแล้วก็คือแต่งตัวแล้วก็น่าจะ
ไปถ่าเลยมันบ่แม
แม่นค่ะก็คือพวกหนูก็ต้องไปถ่ายอยู่แต่รถแห่
่ เอาเอาเอาชูดูชูเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอาตามสบาย
เอาค่ะ
มันย้ายบ่กวนแล้วล่ะ
เอากวนนั้นอันนี้สาวต่อค่ะ
ใช้ใช้โอ้ยเนาะ
คือบ่ออกทางพู้นเป็นหยังคือออกทางนี้ เบิ่งแหน่ เขาเห็น เขาเห็นเป็นขยะขนาดนี้บ่ เขาคือบ่กองไว้นี่
ป้าตาเขาเห็นพวกหนูเป็นร้านรับซื้อของเก่า
เออออกทางพู้นก็ได้เดะ เป็นหยังต้องมาออก
เออเนาะเขาบอกถ้าผุ่นสู
เออ
จักเหลียวเขาเห็นเห็นสิเนาะ
เบิ่งแหน่ขยะแหม
เขาเห็นหมูหนูเป็นของห่าง
หนา คือหนาแค่ดีให้
โอ๊ย เจ้าก็ว่าเนาะ
ว้า
โอ้
ฟ้าฟ้าฟ้าแต่งหน้าเด้อถ้าบ่แต่งหน้ามันสิคือนี่
ลูกเจ้าเลยนี่
อืม เจ้าก็ว่าลูกว่าหลานครับ
ลูกเจ้าเลยนี่พ่อ
โอ้ยเนาะ
โอ๊ย เสียงยายออกล่ะ
ใช่
สิไปไสบาดนี้
จะไปเรื่อยๆเลย
เออไปเลาะ
อันนี้ไอ้หยังนี่โอ้ย
ผู้ใดอะ
ลุงเอ้ยสบายดีบ่ลุงอยู่ดีมีแห้งบ่โอ
ผู้ใด โอ้ข้อยลืมเห็น ข้อย้ลืมเห็น
ย เป็นจังไดเช้าเจ็บเช้าไข้ไปอยู่ดีมีแห้งบ่
บ่ได้เจ็บได้ไข้ค่ะนอนค่ะนอน
อ๋อ โอ้เรานอนท่าแดกดาก
เดี๋ยวให้ถามแหน่ เต็นท์เลานี่เฮ็ดเอาะเจาะอยู่ผู้เดียวอีหลีเนาะ
เอาก็อยู่ผู้เดียวก็ไม่มีใคร
เออ
ขนาดนอนยังบ่สุดขาอยู่เบิ่งแหน่
ว้าย
เอา
โอ้
กระสุดขาพอดีเหรอบอกไปเนาะ
เอาเอาเอาตามสบายเด้อเพื่อนเด้อ
เออเอา สรุปเพื่อน
เย่เสียงแบบนั้นมันคือผู้เฒ่า
โอ้เพื่อนโอ
โอ้กระเทานั่นละ
เอาไม่ได้เฒ่า
้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอาไม่ได้เฒ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงคือหยังเกาะ เสียงคือหยังเกาะ เขาเอิ้นเจ้าเพื่อนเดะว่างหั้น
เพื่อนเพื่อนลุง
โอ้
เสียงคือหยังเกาะ
โอ้ ที่บ่ที่
เสียงอย่าง
ที่เท่านี่ญาติเจ้าของเท่าน้ำข่อยบ่
โอ้
เออแม่นเออเอาเอาเอา
โอ้เข้าใจแล้วว่าเข้าใจแล้ว เอาไฟมาแล้วพี่น้องครับไฟมาแล้ว
โอ้ไปแต่งหน้าก่อนหมาไฟมาแล้ว ออกไปข้างนอก
ไปทางไหนอันนี้เต้นไผนี่เต้นไผนี่อ่ะพี่น้องบรรยากาศช่วงแรกๆนะครับอีกสักครู่ก็จะมีรถแห่ครับผมเครื่องปั่นไฟมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนาะซาร่าวันนี้ ซาร่าเธออย่าทำให้ฉันหวั่นไหวนะซาร่า เธออย่าทำให้ฉันหวั่นไหวนะ
วันนี้เขาเป็นนางเอกเขามีตังแต่งหน้า
ฉันจะหลงรักเธอก็เพราะวันนี้แหละซาร่าโอ้โหมันไม่ใช่อ่ะโอ้ย <laughs> ซาร่าเธออย่าออกไปข้างนอกนะวันนี้เออมันมีแผนด้วยวะเอาไปเบิ่งบรรยากาศครับครับพี่น้องลูกเต้าทุกคนแต่งหน้าแต่งตาแล้วครับผมเร็ว
โอ๊ยคุณพี่ก็ได้
เอาเต็ดผู้ชายเข้าห้องไว้ว่าซั่น
อันหนูเป็นแม่งิ้งแม่จ้า เป็นทอมแม่จ้า
อื ม
เป็น
เอออ่ะ
แต่จะอยากเป็น สวัสดีค่ะ โอ๊ยกล่องมนุษย์คาเทมือเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเขาทำตัวมาถือได้นี่อาจจะสิว่าใส่ตัวใดละบัดนี้โอ๊ย
แต่งหน้าละบ่นี่
เอาเอาเอา
กำลังจะลงรองพื้นค่ะ
ให้น้องเอสัมภาษณ์ไป อันนี้ก็จะเป็นอ่าฝั่งทางนี้นะครับผมเอาเอาจังไดคือจะเอาเข็มแยตาเจ้าของอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะโอ้ติดเทรนเหรอ
หอดหากลับมาหาหอดหกประเทศงานเอาหมอชิดตัวบริการไหมกับมาลูกหมอชิด
สวัสดีน้องก้อยครับน้องก้อย
ไว้ผม
น้องก้อยแต่งหน้าแล้วเนาะพี่น้องครับน้องก้อยครับ
ตอนนี้ห้องจะลงร่องพื้นแล้วเป็นจีพี่การใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพอขึ้นเวทีก็จิ
เออ อ๋อเป็นคนละคนใช่ไหม
เห็นแบบที่เห็นเลย คนละคน
น้องน้อง
เพราะว่าค่ายออกคนดี
แสงสีช่วยทุกอย่าง
เพราะว่าค่ายออกคนดี
ใครออนน้องก้อยดิโอ้วิธีขอชิมาเบิ่งวิธีแต่งหน้าอยู่จักมือมันต้องใช้สีขาวด้วยเหรอ
ค่ะ
ที่จริงมันก็ต้องใช้นะคะ
ผู้ชายก็เหมือนกันใช่ไหมน้องก้อยน้องก้อยหมันๆนะครับวันนี้
ถูกค่ะ
ไม่ได้ค่าเข้าเซเว่นกลับบ้านพวกเราฮะอีหลีน่ะกูเมื่อยเด้สูสวัสดีน้องต้นกิติพงศ์นะครับผมน้องต้นช่วงนี้อ่าไม่ค่อยได้เจอกันเลยน้องต้นนะป้านี่ตีอันพระเอกน่ะ
แม่นครับผม
แม่นครับ
ครับผมเขาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ป๊าด พระเอกใหม่ครับพี่น้อง ห่าแดกดาก ต้น มาอยู่กี่ปีแล้ว สองปีนี้ไม่เคยรู้เลยใช่ไหม สามปีไม่เคยรู้เลยใช่ไหมว่าพี่นั่งไหน ไม่ใส่ใจเลยใช่ไหม คือว่าล่ะเนาะ เราเลิกกันเถอะ เนี่ยก็ ยัก
โอ้ย บ่ได้มาหายากดอก
ว้ายคิวก็ไปทางสั้น เดี๋ยว คิวก็ไปทางสั้น
ปิดม่านแม่ปิดม่านแม่ปิดม่านแม่มาหยังหนีแม
เอ้ย
่
มันเลยงอบ่ได้เห็นบ่ มันเลยสิออกไปไกล
ไปแต่งหน้าแม่เรียนหาโมงแรงเนี่ยนี่
โอ้ย เอา
โอ้ย ลงจั่งใดน้อ
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกินข้าวอยู่ค่ะ
ทำไมไม่แต่งหน้าล่ะน้ำหวาน
โจทย์
รู้ไหมว่ามันค่ำแล้ว
โจทย์ง่ายตัวค่ะ ขอเวลาหานาทีค่ะ กับการแต่งหน้า
บ่มีไฟ
หน้าเขาเรื่องแสงเนาะ
ผู้อื่นเขาท่าไฟแม่นบ่
เออ
น้ำหวานบ่มีไฟก็แต่งได้ เปิดไฟมาปึ๊บ
อีหลีบ่
ถ้าไฟมาปึ๊บ งานเจ้าภาพไฟมาปึ๊บ ไฟติดปึ๊บ หวานแล้วแล้ว แต่ว่าหมู่
อืม
หมู่บ่ทันได้เฮ็ดหยัง
อืม
เพิ่นบ่ได้คิดยากดอก จักหน่อยลงรองพื้นปึ๊บเพิ่นทาลิปแล้ว แล้วก็แล้ว
เออ
ถามข่าวน้องเขาแหน่เป็นจั่งใดอยู่กับน้ำหวาน
เป็นจั่งใดอยู่กับน้ำหวานน้องภูมิ สำบายดีบ่ อ้าว น้ำหวาน เทกแคร์ดี ดูดีบ่ คือปิดหลังใส่เขานี่ก็ได้ คือบ่เอิ้นน้องเขากินข้าวนำ
น้องเขาไปกินมาก่อนแล้ว
อ๋อเหรอ
ไก่สุกเด้อ ไก่ดิบ
<laughs> น้ำหวานกินไก่ดิบเหรอ มีขนตาไหมน่ะ
นึ่งเอาไหมนึ่งเอา
มีขนตาไหม
บ่มี เอาขึ้นเหลือ
โคตรหนาวเว้ย อ่ะ ตามสบาย วันนี้มันๆนะ
อย่ามาจาดอีกเด้อ
เฮ็ดมาลัยให้แหน่
บ่มีแม่
บ่เฮ็ดดอก โอ๊ย
เฮ็ดอะไรให้ไผน้อ
ก็เฮ็ดแต่เจ้าของนี่แหละเนาะ แม่โดม สบายดีหรือเปล่า ขนตาขายไหมน่ะ
ตาไม่ไม่ขายเขาให้มา
ขอคู่หนึ่งสิ เอา
ขอให้มาขอพูดหนังสือละ
เอา อีหลีได้นี่ ขอคู่หนึ่งสิ เอาคือคืดยากทีเด้บาทนี่ เฮาซื้อก็ได้เด้อละโดม พอดีอ่ะขนตาไม่มีอ่ะ ถามก๊อฟอยู่เมื่อกี้นะ <chuckles> เอายอด คือไห้ ขอขนตาเพิ่นไห้ <chuckles>
มันงามเราก็เลยเป็นเสียดาย
ป๊าดครูเอแล้วล่ะสู
บอกว่านั่งแต่งหน้าแล้วก็หนี้ลูก
เอาตกลงสิให้บ่นี่
บ่ทันได้ว่าอยู่เดะล่ะให้
เอาคือบ่แกะคือบ่แกะล่ะจะเอาไปเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
แกะเอามาแล้วสิเอาไปเลย
ให้ก็ได้แต่ว่าแล้วงานเราต้องเคลียร์กันดิ
คือซื้อก็สิขายบ่แม่นหยังเดะ
นี่ยังซื้อกันสิขาย
ขนตานี่แหม
ขายกันสิซื้อซะดอก
เออ
จักสิว่าจั่งใดดอก ปอบเอ๊ย
ขอบคุณแม่โดมนะครับที่
อ้าว เอาแล้วเป็นแล้วเป็นไปทั่วแล้ว อีนวลรักกับโต๊ะโต๊ะกันเนาะ
ขอบคุณครับ
อื่นมื้อเพิ่นสิพาเราไป ไปเข้าบ้าน
บ่รู้ รอคำตอบ
รอคำตอบเนาะ
อะไร
พาไปไสก็ไปหั้นล่ะ
อ๋อพักแรมเหรอ
ฮะ อย่าว่าเถาะ
พาไปไสเราก็ไปหั้นล่ะ
พาไปไสก็ไปหั้นล่ะ ว่าแต่มีหม้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
ก็บ่ต้องห่วงดอกอ้ายเอ๊ยเจ้า
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าแม่โดมลาคลิปให้แหน่
ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงมาส่งท้ายเรากลับอีสานนำกัน
แม่น
พี่น้องจวดจ๊าดฟาดบึ้มห้าโมงแลง
ครับ ฝากน้ำเนี่ย
จ้ะ
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวน้ำเลยนะครับ เด้ออย่าลืมมันช่องของ รายการใช่ด้วยครับ เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากหมอลำตัวน้อยๆครับ ยอดรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้จักคนในเด้อครับ เด้อ
พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณคร
อยากัฝากนะถ้าจะมีหมอลำตัวหน่อยอยากเป็นแดนเซอร์ตัว
บ
เอาเอา
น้อย
ฝากมา เดี๋ยวเขาจะ เขาจะฝากแป๊บหนึ่ง
ฝากในเด้อพี่น้อง ฝากช่องพี่กานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งอะไรแน่แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามแดนเซอร์ตัวนี้เนาะ
โอ้ย อีหยัก
เอาเรียกว่าแดนเซอร์ตัวน้อยๆสิไหมอีหยักหยังแดนเซอร์ตัวน้อยๆผู้น้อยๆผู้หนึ่งฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เออ จ้ะจ้ะจ้ะ
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไอ้กานต์ชัยทุกคนเด้อ
จ้า
บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศหรือ เอฟ ซี ในประเทศไทย ฝากเด้อพี่น้องกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องพี่กานต์ชัยฝากกดติดตามนั่นเนี่ยพี่น้อง
นี่แน่นี่แน่ เว้าเป็นว่ะ
แชร์ออกไปให้คนได้รู้หนึ่งคนต่อหนึ่งกำลังใจให้ศิลปินนะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้าพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ